สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมจำชื่อช่องเดิมไม่ได้อะ ตั้งมัวๆเรียกสั้นๆว่านี้ดีกว่า สั้นๆว่า หมาแดนไทย <laughs> หมาแดนไทย อยู่กับช่องหมาแดนไทยอีกแล้วนะครับทุกคน ไปกันเลย ผมรู้ทุกตัวและรู้ชื่อทุกตัวและจากที่ถ่ายเพิ่งแรกๆผมบอกว่า ถ่ายแรกๆเนี่ยผมบอกว่า ด่าอะไรไม่รู้ด่าแนวลูกตาลูกตาอย่างเงี้ย โอ้โหแบบแรกๆอ่ะคือแบบ ว่าอันนั้นโอ้เข้าไปแล้วทุกคนนี่เข้าไปแล้วดูหน้าตามันจะเกิด โอเค โอเค กำลังโหลด อย่าสงสัยนะว่าทำไมไม่ค่อยมีเสียง ผมปิดเสียงนี่แหละ ผมอยากมีเสียงรบกวนอ่ะก็เลยต้องปิด เงินไม่พอไม่ต้องซื้อ มีผู้หญิงหน้าปีศาจด้วยเราอยู่กับพี่ปีศาจแล้วเนี่ย ผู้หญิงปีศาจครับ ไม้กระทาวิเศษขับไล่ปีศาจออกโอมลิกกึย ไปกันทุกคน ผมจะไม่ตัดต่อคลิปนะครับ เพราะผมขี้เกียจด้วยนะครับคนไม่ขี้เกียจอะ ชีวิตของคนขี้เกียจ ทำไมผมมือผมเหมือนกันอะ ชีวิตของคนที่ขี้เกียจนะครับทุกคนชีวิตจิตใจของคนขี้เกียจ เอ้ย ใจ เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้แม่เขาแม่เปิดเปิดประตูเข้าห้องอะก็เลยต้องหยุดคลิปขอโทษทุกคนขอโทษนะ แม่ผมเปิดประตูห้องอะผมก็เลยต้องหยุดอัดคลิปไปนิดนึง โอเคเกือบไม่ทันละ ไปกัน เกือบไม่ทันละ แม่ผมเปิดห้อง ไปกันทุกคนด้วย อะไรไม่มีไฟกระพริบหรอก ไฟกระพริบต้องตุ๊บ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  ไฟกระพริบมันต้องมีเสียงว่าสู้สู้ซาซาปันตังก้าปันตังกี้สู้สู้ซีซีปันตังกี้ปันตังก้าสิ เฮ้ย เฮ้ย มา ออกอยู่ไหน ช่างมันเถอะ โหห้องข้างหน้า โอ้โห เรียงไปเลขแปดเลย เจ็บ โอ้ยแสงสีฟ้ามันแยงตาเหลือเกิน อะไรอะ เกม มองไม่เห็นนะ โอ้ อืม ประตูที่ไม่มีที่สุด อ๋อ วันนี้น่าจะเล่นเก่งน่าจะเคยเล่นหลายครั้งแล้วมั้ง เก่งมากเลยแน่นอน ไปไหนไปประตูไหน ประตูนี้ลังกัน เราก็ห้ามโง่ นี่นะเปิดรัว ระวังคิโมตี้ก่อนตอนเนี้ย เราแวงคิโมตี้อยู่ เฮ้ยได้พาสเตอร์เหรอ ไม่เป็นอย่างนั้นเออ นั่นไงว่าแล้วตึงฝั่งนั้น สลับกันไป นี่เพื่อนจัดเลยจะไม่เสียหาย ไปก่อน กุญแจทำไมมันต้องอยู่บนโต๊ะด้วย ไข มาแล้ว วัม ไปไหนทางไหน เพื่อนตามเพื่อนไปเพื่อนสามารถนำพาเราไปได้ คนนี้น่าจะเล่นมาหลายวันแล้วมั้ง Guiding Light เพื่อนญาติหายไปไหน Guiding Light ไม่อยู่ โอ้ โอ้ โอ้เจอพาสเตอร์ โอ้ หายเลยหายดีเลยเพื่อนมาเร็วๆรออยู่ จะนะให้เพื่อนนำเพราะว่าเพื่อนน่าจะเล่นเก่งแล้ว โอ้ย มืดมืดเลยเพื่อนมาไปหน่อย โอ้ มองไม่เห็นเลย ไม่เห็น กันต่อ โอ้ โอ้ เปิดเสียงดังๆไว้ก่อน ห้องมืดๆนี่บอกเลย ตัวของแท้ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องมืดๆนี่แหละจะไม่ได้เสียงไอ้สควิตอ่ะ ความซวยจะมาเยือนเลย ห้องมืดๆจะไม่ได้เสียงไอ้สควิตไงซวยเลยไม่ใช่ไอ้สกีกอะสกีกรู้จักไหมทุกคนสกีกอะโอ้ นี่ มานานีมานานี นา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  โอ้ มาเร็ว ออกอย่างเร็วเลยเรา ขึ้นไปเร็ว มาแล้ว มันมืดซะเหลือเกิน โอ้เพื่อนสับละ เย้ย ขอเป็นเพื่อนได้ไหม ฉลาดขนาดนี้ ฉลาดกว่าคนอื่นๆอีก ห้องห้าสิบน่าจะผ่านนะเนี่ย เขา เฮ้ยห้องนี้แต่เวลาขโมยไฟแช็ก นี่ไหนได้ละ มาเร็ว มูหานี่ เฮ้ย เฮ้ย ตา โอ้เมื่อกี้เห็นแวบตาตัวเดียว อ้ามีด้วยเหรอในห้องนี้หาตา มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีได้ห้องนี้ แต่ทำไมมันไม่แปะอยู่บนอยู่บนสมุดเลยอะ อ่า ประเทศจ้ามันกิงกองขึ้นมาแล้ว มาเลยจ้า จีจ้องจะเล่นคุณ แสงสีฟ้า แสงสีฟ้า แห่งการตาบอด จะนำพาคุณไปยังทางออก เอาเพื่อนไปละ ไม่รอด้วย รอด้วยมืดด้วย เอาเข้าไปทำไม อ้าว อ้าว มาเร็วๆทำอะไรนะฮะเพื่อน จะวิ่งห้องมืดจะวิ่งผ่าฝาห้องมืดไปทำไม เตรียมตัวนะเพื่อน จะห้องที่ห้าสิบแล้ว ห้าสิบผมชอบตายอ่ะ แต่วันนี้ไม่เป็นผล นั่นทุกคนปิดเสียงก่อน ไว้แค่นี้ มาแล้ว จะได้ไม่มีเสียงรบกวนอ่ะ มันขึ้นไปแล้ว ออกมา มีเพื่อนที่จะฆ่าเอ้ย ตูตู ตูตูตาตาปนังกาปนังกีซูซูซีซีปนังกีปนังกาซูซูตาตาปนังกาปนังกีซูซูซีซีปนังกีปนังกา โอ้โหเสียงอย่างไกลอ่ะ จะมาอยู่หน้าตู้เราไหมเนี่ย เพื่อนรอดไหมเนี่ย ฮะ มาจากไหน ห่วงแล้วยังดูอยู่ มา น่ากลัว เพื่อนไปอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าโดนลากปัดคอไปแล้วหรอ ทำไมทำไมได้แค่รหัสเดียวอ่ะ เฮ้ย เพื่อนได้อีกแล้ว เดินเร็วแบบนี้ ไปแล้ว ไปไหน อาศัยจังหวะขึ้น ขึ้นขึ้นไป ผมได้เสียงเฟรรี่อยู่ แต่ผมหา ต้นเสียงไม่เจอ ไปได้สักที ไม่เห็นเลยอ่ะ น่ากลัวนะ ผมไม่รู้อ่ะ มันร้องโวยวายละใหญ่เลย ไปไหนไม่ได้นอกจากอยู่ข้างๆตู้อะ ลงมายัง มันขึ้นมา แน่เลย ขึ้นไปไหม เฮ้ยใช่ไหม อืม ตาย บายบายทุกคนทุกกันด้วยบายบาย